สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เซบาสเตียน ลียกระดับภรรยาเป็นคุณนายเต็มตัว ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวสุดน่ารักและอบอุ่นอีกครั้งสำหรับครอบครัวตระกูลลีที่หลังจากได้ให้กำเนิดสมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งคนซึ่งถือเป็นเรื่องราวดีๆที่ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อป้ายแดงอย่างหนุ่มเซบาสเตียน ลีทั้งรักทั้งหลงลูกชายคนแรกอย่างมากและตอนนี้เองหนุ่มเซฟก็ได้ควงภรรยาคนสวยอย่างนักแสดงสาวดิว อริสราไปที่เขตบางกอกน้อยเพื่อจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการยกระดับภรรยาคนสวยได้กลายเป็นคุณนายลีอย่างเต็มตัวและหนุ่มเซฟเองก็ได้ย้ายมาอยู่กับสาวดิวที่เมืองไทยอย่างจริงจังพร้อมซื้อบ้านสุดหรูพร้อมเฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่เห็นแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเรือนหอสำหรับทั้งคู่และเตรียมพร้อมไว้สำหรับเบบีตัวน้อยซึ่งต้องบอกเลยครับว่างบประมาณที่คุณพ่อคุณแม่ได้เป็นน้องไซรัสนั้นมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านเลยทีเดียวเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นลูกมหาเศรษฐีไต้หวันขนาดนี้แล้วต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ